เราก็คงต้องปฏิบัติตามมาตรการนะครับที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้หารือร่วมกันในการที่จะขออนุมัติสคบชุดใหญ่นะครับเราก็ต้องขอบคุณนะครับทางสคบที่ได้เห็นความสำคัญของกิจกรรมกีฬาและก็พยายามที่จะส่งเสริมให้มีการแข่งขัน แต่ก็ได้กำหนดมาตรการและก็ให้คำแนะนำในการกำหนดมาตรการต่างๆกับเรานะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าในส่วนของประสบการณ์ที่เราได้ผ่านมาจากการแข่งขันครั้งก่อนๆซึ่งก็มีมาตรการอาจจะไม่เข้มข้นเหมือนครั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็เพิ่มเติมเข้ามาก็คิดว่าเราสามารถจะปฏิบัติได้นะครับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อจะได้เป็น ตัวอย่างหรือว่าเป็นต้นแบบหรือว่าเป็นแนวทางสำหรับการแข่งขันกีฬาประเภทอื่นๆด้วยในโอกาสต่อไปนะครับ ในส่วนของมาตรการต่างๆในขณะนี้เนี่ยเรา เรียกว่าเข้มนะครับเข้มตามมาตรการทุกจุดนะครับทุกทั้งในเรื่องของสถานที่ทั้งตัวบุคคลนะครับ ทั้งในส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับการที่จะดูแลในส่วนที่เกี่ยวเนื่องคัดด้านนอกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราปฏิบัติตามมาตรการที่ทางสคบกำหนดทั้งหมดและเราก็มีการหารือร่วมกับทางสคบมาโดยตลอดนะครับและก็ในช่วงของการแข่งขันทางสคบก็จะมาติดตามผลนะครับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะมาติดตามผล ในการ ครั้งในการแข่งขันด้วยแล้วก็ทราบว่าจะมีการติดตามไปทำสโมสรต่างๆนะครับในช่วงของการฝึกซ้อมนะครับเพื่อจะได้ดูมาตรการต่างๆว่าได้ปฏิบัติตาม มาตรการที่กำหนดไว้หรือเปล่าเราก็ได้ขอความร่วมมือกับทางสโมสรทุกสโมสรตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะต้องเข้าไปสู่สนามการแข่งขันเนี่ยว่าให้ได้ ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับเราเชื่อมั่นครับว่าเราจะปฏิบัติได้และก็การแข่งขันครั้งนี้ก็คงจะดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ครับหลังจากนี้มาตรการจะมีเพิ่มเติมอะไรไหมครับได้
ก็ก็เราคงต้องหารือสคบนะครับแล้วก็ถ้าโอกาส โควิดมันดีขึ้นนะครับก็ ในเลขที่สองหรือว่าในส่วนของช่วงของการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะโชคดีนะครับได้เข้าชมกันแข่งขันกันได้เราก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อจะได้ให้แฟนกีฬาวอลเลย์บอลได้เข้าไปเชียร์นะครับทีมที่ตนรักในสนามด้วยก็ช่วยกันให้กำลังใจนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับเราก็มีการถ่ายทอด ไปให้ท่านผู้ชมทางบ้านผ่าน ผ่านผ่านทางสื่อต่างๆอยู่หลายสื่อด้วยกันนะครับตามที่ทราบกันก็ติดตามชมกันได้ให้กำลังใจทีมของท่านกันได้นะครับ โอเค
ในรายการต่อๆไปไหมครับ
ฮะ
ในการมาตรการนะครับ ในรายการนี้หวังที่จะเป็นต้นแบบในรายการต่อๆไปไหมครับ
ก็เป็นความหวังนะนะครับ ทางสคบเอง ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และก็ในส่วนของเอ่อทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็หวังว่าการแข่งขันของเราตามมาตรการที่เราจะปฏิบัติตามมาตรการสคบเนี่ย ก็จะเป็นต้นแบบเขาพยายามติดตามทุก ระยะนะครับในการทำงานของเรา เราก็พยายามที่จะทำแล้วก็พยายามที่จะเก็บ ตัวอย่างต่างๆนะครับ เพื่อเสนอสคบและก็เพื่อจะได้เป็นตัวอย่างกับสมาคมกีฬาอื่นๆ ที่จะจัดการแข่งขันต่อไป ในขณะนี้ก็มีสามสมาคมนะครับ ที่จะ ได้เริ่มการแข่งขันได้ก็คือสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย สมาคมจักรยาน แห่งประเทศไทยนะครับ เราก็คิดว่าสามสมาคมเราคงต้อง ร่วมไม้ร่วมมือกัน เพื่อจะได้ทำให้การแข่งขันกีฬามันสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงวิกฤตในขณะนี้ครับ โอเคนะ
ครับรายการรายนิดนึงครับรายการของปีนี้ที่เหลือครับยังจะ
รายการที่เหลือนะครับ รายการที่เหลือในขณะนี้ก็เป็นการแข่งขันภายในประเทศ รุ่นอายุ สิบสอง ปีนะมินิวอลเลย์บอลกับรุ่น สิบสี่ ปีนะครับของอายิโนโมโตะนะครับ ซึ่งในการแข่งขันแล้วก็ยังค้างอยู่ในส่วนของยูโรเค้กก็คือการแข่งขันชายหาดนะครับ ซึ่งเราเพิ่งคัดไปได้สองภาคคือภาคเหนือกับ ภาคใต้นะครับ ก็ยังค้างอยู่ ก็คาดว่าในเดือนมีนาคมนะครับ เราจะสามารถเริ่มการแข่งขันได้ โดยเราได้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนจังหวัดเจ้าภาพเดิมบ้างนะครับ เพื่อหาจังหวัดที่สามารถแข่งขันได้ในขณะนี้ ซึ่งเราก็ได้จังหวัดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่ที่จะแข่งขันแล้ว เราก็กำหนดการโปรแกรมการแข่งขันแล้ว ก็คิดว่าการแข่งขันภายในประเทศระดับรุ่นอายุต่างๆ เราก็คงจะดำเนินการต่อไปได้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็คง ต้องปฏิบัติตามมาตรการนะครับ ที่แต่ละจังหวัดหรือที่สคบกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดหลายๆจังหวัดนะครับ ที่เห็นความสำคัญและก็เปิดโอกาสให้เราได้ทำจัดการแข่งขันได้ครับ
ครับสุดท้ายครับเรื่องของ เอฟ ไอ บี ครับมีการกำหนดว่าอาจจะทำแข่งขันอ่าเนชั่นลีกแบบ bubble ตรงนี้จะส่งทีมหญิงไหมครับ หรือว่าจะมีแนวโน้มยังไงบ้างครับ
ก็เรากำลังเมื่อเมื่อสองสามวันที่แล้วเราประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับ เราในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ตั้งใจนะครับที่จะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันอย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่เราต้องดู เงื่อนไขนะครับของประเทศเจ้าภาพว่าจะมีอย่างไรนะครับ แล้วมันสะดวกไหมในการที่จะเดินทางมีค่าใช้จ่ายมาก ขนาดไหนนะครับ มากน้อยขนาดไหนที่เราสามารถที่จะส่งทีมไปแข่งขันได้หรือไม่ ก็ต้องประเมินผลดีผลเสียนะครับ ผลลัพธ์ ที่จะได้รับนะครับ เราในส่วนของเนชั่นลีกเนี่ย ในส่วนลึกๆนะครับ เราก็เตรียมเตรียมไปลึกกว่านั้นนะครับ ในขณะนี้ยังไม่มีเจ้าภาพที่แน่นอนนะครับ เอฟ ไอ บี ยังไม่ได้ประกาศเจ้าภาพที่แน่นอน เราก็ เตรียมการสำหรับมาตรการนะครับ ไม่ใช่มาตรการอะเตรียมการสำหรับเสนองบประมาณนะครับ ในกรณีที่เกิดไม่หาประเทศเจ้าภาพไม่ได้นะครับ แล้วก็ทาง เอฟ ไอ บี สนใจจะมาแข่งประเทศไทยเนี่ย เราก็กำลังเตรียมการสำหรับเสนองบประมาณที่จะใช้ในการแข่งขันไว้นะครับ แล้วก็ดูเงื่อนไขจาก เอฟ ไอ บี ประกอบด้วย ในขณะนี้เป็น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 การแต่เพียงเตรียมการนะครับ ไม่ใช่เราเป็นเจ้าภาพ ถ้าเกิดไม่มีประเทศใดเป็นเจ้าภาพได้ แล้วก็ทาง เอฟ ไอ บี ขอความร่วมมือเรามานะครับ ให้เราเป็นเจ้าภาพเนี่ย เราก็คิดว่าเราก็มีความพร้อมนะครับ เราก็เชื่อว่ารัฐบาลเองก็คงจะสนับสนุน เพราะเรามีต้นแบบจากการแข่งขันของสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยมาแล้ว และก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ทางเชื่อว่า เอฟ ไอ บี ถ้าไม่สามารถหาเจ้าภาพจัดการแข่งขันได้ ก็เราก็มีโอกาสนะครับ อันนี้เป็นความหวังลึกๆนะครับ ไม่ใช่ยังไม่ได้เป็นทางการอะไรครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ